เรียบร้อย
อ๋อ
ไอ้แอดมันซื้อให้คอยมึงก็ยังไม่ได้กินหรอกวันนี้เนี่ย
หนูเพิ่งตื่น
ก็นั่นแหละ
ย่าใส่อะไรมั่งเนี่ย
หอมใหญ่ มันฝรั่ง หอมเล็กมันมีอยู่ในใส่มันไปเลย กินได้ไม่ตายหรอก ไม่ต้องกลัว
มันฝรั่งหอมใหญ่ไก่สามอย่างเหรอ อ้อถั่ว
เออ เออถั่ว
แล้วเครื่องแกงมีอะไรมั่งอะเครื่องแกงอะ
เครื่องแกงจะมีอะไรละเขาตำมาเรียบร้อยแล้ว เขาก็ใส่ไอ้พวก
ก็คือมีเครื่องแกงของเขากับ
ของ
น้ำพริก
ของแขกเขานี่แหละเนี่ย
แล้วปรุงไง
มีเครื่องเทศมั้งเขาต้องใส่เครื่องเทศด้วย
ใส่น้ำใส่น้ำปลาน้ำตาลเหรอ
ใช่ใส่น้ำตาล ส้มมะขาม
ส้มมะขาม
อืม
แค่เนี้ย
ใช่เรียบร้อย
แล้วก็ไม่ใส่อย่างอื่นอีกเลย
ไม่ต้อง
เหมือนปรุง
ชิมอย่างเดียวเลยหวานเค็มไหนลองชิมดู
เหมือนปรุงยาเลยอะ
เอานั่นนะเครื่องเทศน้ำพริกเขาว่ะ
แขกนะมันต้องเครื่องเทศ
เขาใส่เครื่องเทศเหรอ ลองชิมดู
เครื่องเทศ
เป็นไง
หืม
เป็นไง
เผ็ดอยู่นะ
เออใส่มากไปไหม
ไม่เป็นไรหรอก
นั่นซื้อไก่มาใส่อีกได้ไหม
พอละ
ซื้อไก่มาใส่ให้มันหายเผ็ด กูก็
ไม่เอามันเยอะเกิน
ตอนแรกจะเอาออกหน่อยแล้วนะโอ้มือไม่ว่างอีก เลยใส่หมดเลย
ทำไมปู่ชอบกินง่ายๆแบบ
อืมอืม
แบบซื้อมาสิบบาทเงี้ยกินแต่ผักบุ้งเงี้ยผักบุ้งผัดอย่างเงี้ย
อืมกินกินห้าบาททิ้งสิบเอ้ยทิ้งไปห้าเหลือ ห้าทิ้งครึ่ง
กูไม่ใช่คนนั้น
ทิ้งครึ่ง ทิ้งครึ่งกินครึ่งอะปูเมื่อ เออ
กูกินของง่ายๆไม่ พิถีพิถันเนาะ ไม่ชอบ
เวลาเท่ากันแต่ว่า
ความคิดไม่เหมือนกัน
แต่ว่าความคิดไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่เราก็เลยไปตัดสินคนอื่นไม่ได้ใช่ไหม
อืม
คนรวยต่างเอ้ยคนรวยกับคนจนต่างกันแค่แค่ความคิดถูกไหม
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
คนเราพอมีแล้ว คนเรามีอ่ะต้อง ต้องนึกถึงความหลังที่เราจนมา
อ่า
นั่นแหละ ต้องคิดถึงความหลังว่าเราจนมายังไงเคยกินยังไง
อืม
ไอ้ไอ้ร้านอาหารกินเมื่อไรก็ได้แต่จะกินนะ
อืม
คนเราต้องคิดถึงความหลังเนาะที่เราจนมา ไม่มีจะกินว่างั้นนะ พ่อมึงอะกว่าย่าจะทำงานต้องไปฝากคนเลี้ยง ไม่มีคนเลี้ยงคิดดิ กว่าจะทำงานได้
อ่ะแต่บางคนก็บอกว่าสร้างหนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะ
ไม่ดีได้ไง
อ่ะมันมีทั้งดีและไม่ดีอะ
ไม่ดีทั้งนั้นละเขาว่าสร้างนี่อะ
ทำไมอะ
นอนไม่หลับ นึกถึงว่าพรุ่งนี้อะมันจะมาคิดเรื่องนี้มันได้ขึ้นมา จริงไหมจริงไหมครับ อ่ะ อืมรู้เรื่องไหม อืม
อ๋อก็คือตอนนั้นกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นน่ะเงินมันถูกกว่าถูกไหม
เออ
อ๋อ
เราจะพอใช้ไหมล่ะ
อ่ะแต่พอหนูเรียนจบปุ๊บปะปู่ไม่ทำเลยอะ วินนะปู่ไม่ขับต่อเลยวินมอไซค์อะ
ก็พอแล้วอ่ะ ไม่สร้างไม่สร้างอะไรแล้วอ่ะพอแล้ว สร้างได้แค่นี้อ่ะ
อ๋อ
เพราะว่า
อ๋อ
พอแล้วอิ่มตัวแล้ว
อืม
ไม่เป็นหนี้เป็นสินพอแล้วกินไปเป็นวันนึง
อืม อืม
มันคิดว่าร่ำรวย ยังอยู่สบายสบาย
อืมไม่เดือดร้อนใครแค่นั้นก็คือพอ
อืม นั่นแหละคนเราคิดแค่นั้นนะสบายใจ
เออชิวๆเนาะ
อืม
เป็นคนชิว
ไม่คิดร่ำคิดรวยใครแล้ว แต่อย่าไปให้กลับไปเหมือนเดิมไม่เอา
ๆความจนมันน่ากลัวเนาะ
เมื่อก่อนน่ากลัวสมัยคนไม่กลัว
ทำไมอะ
เรียน กู้เขาเขาตีเอาอะไรเห็นไหมเลย
อ๋อ
ไม่คนเรานะมีอยู่สองอย่างกูจะบอกให้ คิดไว้ในใจเลย
อืม
หนึ่งต้องตรงต่อเวลา
อืม
สอง คำพูด คำพูดต้องตรงที่เราพูดนะ
อืม
สมมติว่าเรามี ใครยืมเงินเราไปเนี่ย เราเป็นหนี้ใครไหมไอ้เขาเป็นหนี้เรามันเนี่ย เราเป็นหนี้เขาเนี่ย เราไม่มีเราอย่าไปนัดเขา
อืม
ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้ได้ พรุ่งนี้เงินยังไม่มีในกระเป๋าเลยพรุ่งนี้ไงอ่ะ
อืม
ไม่เอากูไม่นั่นอ่ะ ไม่มีไม่นับ เราพูดให้ตรงเวลาทำอะไรให้ตรงเวลา คำพูดกับเวลานี่สำคัญที่สุด ถ้าเราเราตรงกับคำพูดตรงกับเวลานั่นนั่นแหละ คนเขาจะนั่นเรา
ทำให้เขาเห็นถูกไหม
ไม่ใช่
ก็คือทำให้เขาเห็นถูกปะ
ไม่ใช่นะอย่างนัดเที่ยงไปแม่มเที่ยงครึ่งบ่ายโมง บ้าหรือเปล่าอ่ะเขาคนก็มาคอยตั้งห้าโมงครึ่งอ่ะ
เออ
เขาก็นึกยังไง
อืม
เราต้องไปก่อน สักสิบนาทียี่สิบนาที ฝรั่งเลยมันไล่เลยละ
อืมก็จริง
ตรงเวลาฝรั่งไล่เลยไม่ต้องมา no no good no good นี่แหละบอกไว้ด้วย สติสอนใจอ่ะ
ก็คือถ้าถ้าอยากให้คนเชื่อเราอะเราต้องทำตัวเราให้เขาเชื่อก่อนถูกไหม
เราต้องทำตัวเราสบายสบายไม่ต้องไปนั่นกับใครอ่ะ ไม่ต้องไปหลงคนนู้นหลงคนนี้มันไม่ต้องไปหลงมัน
อืม
เราเดินสายกลาง
อืม
พยายามเดินสายกลางที่สุดดีที่สุด
อืม
เขาทะเลาะกันเขาจิฉากันเราไม่เราฟังได้แต่เราอย่าไปเอามาคิด
อืม อืม
เป็นเรื่องของเขา
อืม
ทำตัวเราให้ดีแล้วกัน นั่นแหละแค่นั้นแหละนั่นแหละสอนไว้ให้
ไม่ต้องไปกิน
ไอ้เราไม่ไปสนใจหรอกใครเด็กดึกอ่ะมันเด็กเด็กจริงของมัน
ไม่สนใจแล้ว
เออสนใจอะไรเขา
เขาเลี้ยง
เลี้ยงก็เลี้ยงไปเรามีกินเราไม่ต้องไป
<laughs> ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับใคร
เราไม่สนใจ
เออ จริง
ถึงเรามีอ่ะ เฉยๆไม่ค่อยไปยุ่ง สุงสิงมากกับใครอ่ะ ยิ่งไปสุงสิงมากปัญหาเยอะ ถูกไหม
อืม
คนนู้นพูดอย่างนี้คนนี้พูดอย่างนั้น
เออน่าปวดหัวมากเลยอะ
เราก็ บอกให้เดินสายกลางรับอย่างเดียว
อืม
ทำไม่รู้ไม่ชี้มึงพูดก็พูดไป
อืม
ไม่พอใจเราก็อย่าไปคุยกับเขา
อืม
ไม่ต้องไปทะเลาะกัน จบ ฟังถึงนกเสียงกาสบายใจกว่า
อืม
นั่นแหละมีอยู่สองอย่างที่ปู่สอนนะ คนมันตรงต่อเวลาตรงต่อคำพูด
อืม
นี่แหละ เขาจึงจะเชื่อถือเรา
อืม แล้วก็ทำให้เขาดู อืมอันที่สามไง
ฮะ
อันที่สามเนี่ยก็ทำให้เขาดู
นิสัยเราก็ต้องทำแบบคนสายกลางอะไม่เข้ากับใคร
อืม
ยืนกลางอย่างเดียว
อืมคือใครใครจะอะไรก็ช่างแม่งมันเออ
ช่างแม่มันช่างมันไม่รู้สนใจใคร เขามาดีมาร้าย
มาดีมาร้ายไม่รู้ช่างแม่งไว้ก่อน
เดินสายกลางนะ มีคนมันยิ้มเงินนะย่ามัน พันหนึ่ง
อืม
บัดย่า บอกพูดกับย่ามันบอกว่าดีนะย่านะ มันแบบยิ้มบ่อยๆมันเพิ่มเรื่อยอ่ะเราก็ตาย เออเก่งเก่งเก่ง เก่ง เก่ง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 อย่างนี้ดีกว่านะ สบายใจ มันทำแบบปูนะไม่ต้องไปยุ่งเฉยๆ
อืม
ใครไงช่างมัน
อืม
เดินสายกลาง
อืม
คบได้ทุกคนมึงจะดีอะไรกูคบได้หมด
อืม
แต่กูไม่เอากับมึงอ่ะ
อืมก็คือเราเลือกคบคนแหละว่าง่าย
อืม
ๆคือคุยได้แต่ว่าแต่ว่าเราก็จะรู้ว่าระยะว่าคนนี้จะได้คุยได้แค่ไหน ถูกไหม
อืม ดูนิสัยเขา เก่งท้องเก่ง
แต่วันวันหนึ่งปู่ก็ชิวเหมือนกันนะวันวันหนึ่งปู่ก็ชิวเหมือนกันนะ
อ่ะ ก็เราแบบว่าเราไม่สนใจเรามีแค่นี้ใช้แค่นี้
อืม
ไม่เป็นหนี้
อืม
พอละเดินจะไปนึกไปไหนเราก็ไป
อืม อืม
นึกจะไปกินอะไรก็ไปกิน เราไม่ต้องไปโอ้ยจะต้องนู่น ไม่เอาด้วย ไม่มีประโยชน์ ใช้เงินที่จำเป็นใช้ ค่าน้ำค่าควายค่าเน็ตอันเนี้ยนี่มันจำเป็น
อืม
ไม่ใช่ว่าน้ำก็ไม่ให้ไฟไม่ให้เขามาด่า โอ้สองเดือนสามเดือนอายเขาไหม
<laughs>
เอาเรียกข้านี่นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก้อนไปไหนจับได้แล้ว ไอ้นี่ไม่ไปไอ้นี่อยู่ในกรงไอ้นี่อยู่เงี้ย ไอ้นี่เป็นพี่มันไม่ไปไหนอ่ะ
แต่มันเหมือนกันเลยนะหนูดูสองอันมันเหมือนกันเลยสองตัวเนี้ย
ไม่เหมือนไอ้นี่หัวแดงกว่า
ดูยังไงมันเหมือนกันเลยเนี่ย
ไอ้นั่นไอ้นั่นหัวเหลืองน้อย ไอ้นี่หัวแดงมากกว่า
แยกไม่ออก
คนไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
แกง เอาไหมเนี่ย อืม เอาไหม เอาไหม อืมเสียงเด็กลั่นนะวะ
กินอะไรอ่ะ มันคืออะไรเนาะ
อะไร
ที่ปู่กินอ่ะ
นั่นนะ ถามเทศนะ
อ๋อมะขามเทศ
เรียกแล้ว เก่ง อืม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  เรียกดิลองดิ อืมอืม นี่ปู่ชอบคนนี้เสียงนกเสียงกาแล้วไม่ฟังอะไรแล้ว ป่านนี้แล้ว เลี้ยงนกไปวันสนุกสนานกว่า ต้องไปเครียด อืม สบายนะอืม
ชิวๆ
ทองยอด
ใช้ชีวิตใช้ชีวิตแบบชิว
นี่ง่ายๆกินง่ายๆอะไรก็กินได้ แค่นี้ก็อิ่มจบแล้วเดี๋ยวก็อิ่มแล้ว ไม่ต้องไปเลือกหมอเลือกความจะต้องกินอย่างงู้นกินอย่างนี้โอ้อยากกินงั้นนะ ซื้อมาทำ
ซื้อมาทำอร่อยกว่า
อืม อืม อย่างปลามันเนี่ย จานละเม็ดอยากกินนะซื้อมาสองตัวสามตัว กินมันนั่นเลยนะ เขาไม่ได้กินแบบเราเขาสั่งเขาเขาสั่งกันทั้งนั้นอย่างเนี้ย
อืม
เราไม่เอาด้วยหรอก เขาสั่งกิน นี่แหละมีสติสอนใจสองอย่าง
แค่นี้
อืมจำไว้ เก่ง
เนี่ยคนรวยคิดแค่นี้ เนี่ยแค่นี้ก็รวยแล้วเนี่ย